มั้งสิ
ห้าหมื่น
<laughs> จะดูมันกักเกต
ไม่กักอะ
แซ่แซ่เรามันกักไม่ได้
ก็ไม่รู้เผื่อมันกักเกต
ไม่กักอะกูหวดก่อนเลย
ห้าหมื่น หมื่นหมื่นห้า
ได้เกรดสิบกูกักเกรดเหมือนกัน
เข้า
มันต้องขึ้นเกียร์สี่ทั้งคู่อ่ะ
เผื่อมันอยากกักเกตไง
เกรดขึ้นเกรดสิบกูกูก็ไม่ได้แรงเท่าเขานะ
อืม
หกใบ
ไอ้จำไป
ตัวนี้
คู่ขี้เพี้ย
ขี้แล้วกันอันนี้
เอาไป
ตัวอะไร
คู่
อ่าเฮ้ยได้เริ่มหลังแล้วเฮ้ย
เรา
เฮ้ย
เหี้ย
เอาให้เฮียหยิบผิด
อันนี้เจ็ด
ทำไมอ่ะ ทำจริงๆมันจ่วยแล้วก็โหจะได้อะไรอ่ะ
โซเชียล
เปลี่ยนสอง
เอ้จั่วสอง
ไม่เก่ง
เปลี่ยนสองใบ
จดสองนะจดสอง
ห้าพันห้าพัน
เปลี่ยน
จะจะ
อ่า
เปลี่ยนสอง เว้ย
อ่ะโกสวัสดีครับ
เกตต่างกันที่สุด ศูนย์กับสี่
โกสวัสดีครับ
ทำอะไรใช่ไหมพี่
อ่ะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไหม
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ศูนย์
ขาสอง
หนึ่ง
เอายังดิต้องเปลี่ยนก่อน
เกต
โอ้ยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
มันของเกตต่างกัน
มือจะแย่ขนาดนั้นเลยเลย
trigger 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 trigger
เอาลูกเกอร์อีกรอบนึง
ไปที่จัดเมื่อกี้แน่เลยที่กูดู
ก็ไม่รู้
กูอยากเคยตายเลย
สามอ่าแล้วก็อันนี้บวกไปอีกหมื่น
อืม
สามหมื่นไหมเอสเออสามหมื่นสามหมื่น
อ่ะ
ถึงไม่ตายคนนี้กูก็ตายคนหน้า
สามหมื่นสาม
คอเทิร์น
สามหมื่น
จวดปุ๊บ ทิ้งปั๊บ
ยอด
ไหลปั๊บ
อืม
ชาร์จสาม
แล้วก็บิด
บิดมัน
บิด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 
ปิดมัน
กูก็เฮียแต่แล้วกูอยู่แต่ใต้กองไอ้เฮียเลย
อืม อ่ะ
แปะบิด
บิดชุบเอา
ไปที่หนึ่งโอ้ยเฮียเฮีย
over trigger ไป อ่าเวลาไปแล้วหนึ่ง อ่าดอละสองอ่าโอเคขี้ละสามเขากำไรกำไร
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
กำไรกำไรดอ
ทิกเกอร์ออกไปแล้วสามใบ
สามหมื่นสาม
อืม
เอาเบอร์ไม่ออกก็ดีใจแล้ว
สามหมื่นสาม เออตัวตัว
อ่ะไปทิ้งมือหนึ่งใบ
เริ่มหลังตัวสองอ่ะคิดดู
เคสเคสแปดเคส จัวหนึ่ง ตัวตัวหนึ่ง
เริ่มหลังจั่วหนึ่ง
ตัวหนึ่งที่
เฮ้ยทำไมมันจั่วเยอะจัง
นี่ อ่ามันจะเป็น หมื่นสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่ง
เริ่ม
เอา
บวกหมื่น
ได้เอาไป
ไปแห่
ห้าก็จะเป็น
แห่
ใช้ skill ไหมพี่
สองหมื่นหนึ่งบวกหมื่นสามหมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหก
คิวอะไรวะ จากมือกับจากมือ
สองที่
แล้วเราจับมือไหมครับ
จากมือ
เอาทิ้งต้องทิ้ง
ทิ้งไม่ใช่ไงจากมือ
ทิ้งค่าคอส
โอเค
สองขีด
เอาโค้ดเจ็ตมาทำไมตอนนี้
ไอ้เหี้ยเนื้อมันจดเก่าไอ้เหี้ย
ความอะไรหนึ่ง
กูถามจริงเอาโค้ดเจ็ตมาทำไมตอนนี้เอามาทำไมเอามาตีกันดิ
ดูดิ นี่กองนี่กอง
ไอ้เนี่ยกูทิ้งแล้วเนี่ยหนึ่งใบยังยังมาอีกอ่ะ
ไม่ตาย
เยอะแค่ไหนคิดดูแล้วกัน
สองหมื่น
สองหมื่น
อ่ะจะตีแล้ว
ไม่ตายแค่ตายกูตาย
วะ คิดพลังแวน
แปดพัน
กูเขาอยู่แล้ว
ปล่อยไป
ได้ได้
เออมามา
ฮิวพลังแวน
มันจะตีออกสามหมื่นสามหมื่นบวก
แปดพัน
เข้าเลย
แปดเป็นสามแปดสามแปดบวกหมื่นห้าก็จะเป็นห้าหมื่นสาม
โอ้ไม่มีผ่าน
มาเขา
มือเยอะจัง
เกิน
กลัว
มือน้อยจัง
อืม
มือกูเนี่ยน้อยจัง
เนี่ยเนี่ยมันมันเนื้อน้อยอ่ะ มีใบเดียว
ต้องกูต้องทิ้งแล้วแหละ
หมื่นกับหมื่นกับหนึ่ง
อืมโอ้ทิ้งพีจีเลย
ไอ้เหี้ย
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะถึงขนาดต้องทิ้งพีจีเนี่ย
เราเล่นปรับแล้วปรับแล้ว
ไอ้เยี่ยมมือเลย
ขอมือไปหนึ่งพี่
เยี่ยม
ไม่ไม่ปรับพลังเป็นหมื่นสามแล้วมันจะจบเลยอุ้ย
วันหมอวันหมอ
พอแล้วเอาไปสี่พอดีอ่ะ
ดับมา
อืม
เอาคอย
<laughs> ดีดีดี
แพ้ไปหรอ
เดี๋ยวกูคาร์บาร์เดียวเอามากลับมาให้หมด
ก็ได้ แล้วขอแค่ในโซนไงโซนเวีย
ใช่
กูต้องให้บาร์เขาก็จับกูตี
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว แล้วจับกูทำไมเนี่ย
ผ่าน
แล้วกูก็โซบาร์มาอยู่ดีอ่ะ
เอ้ยโทรหอก
เออ
หมดมือ
ตัวออกก็ดีไงแกจะได้ไม่
หมดเลยตีหกเลย เบฟ
อุ้ยตอนนี้ทำพี่อะไรไม่ได้หรอก
ปุ๋ย
โอ้ยเหี้ยเยอะไปเนี่ย
มีสาม
มั่มแหม่มั่มแหม่
เช็คโอเวอร์
ทิ้งทิ้งทิ้ง
อัพธีม
เช็คโอเวอร์เลยเอาดิ
สโมเกียดราก้อน
คนอุตส่าห์มาให้
เดี๋ยวกูชาร์จโอเวอร์ก่อนไม่ได้
รักษาน้ำใจเขาหน่อยอืม
กูโอเวอร์แล้ว
คนอุตส่าห์มาให้รักษาน้ำใจเขาหน่อย อืมจะตีแล้วมือหนึ่ง
ปล่อย ไม่ออก
มือหนึ่ง
ปล่อย
อืมเช็ค ฮิวฮิวไม่ได้บวกพลัง
ขี้พลัง
จะล็อกเห็นมือไปเถิดหน้าคุณได้ไหมไม่มีโซละ
สองแปด <laughs> อ้าวคีพลังก็เจอสองแปดไง
มือมือแม่งเอ้ย
ขออีกมือหนึ่ง
ปล่อย
เออผ่าน เอ๊ได้ได้ได้เริ่มสไตล์ก่อนด้วยเป็นไงล่ะ
อุ้ย ไม่ดีเนี่ย
<laughs> มือเขาไม่มีอ่ะแต่มือเรามีอ่ะ
นี่ต้นเกมชิปทีชิปโอเวอร์
เฮ้ย ทิ้ง
อืมโอ้โหอะไรเนี่ย
เกมเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงถือพีจีไปสี่ใบเหรอวะ
ออกไป
เฮีย
ไม่มีอะไรนี้
<laughs> มันต้องมีอีกใบไงเชื่อไหม พีจีอยู่ในนั้นใบหนึ่งจากน้อยๆเนี่ย
ดอกมีอะไรบ้าง
หากูรอบนึง
ดอบอ่ะเอาไหนเอาเลยมีมีดัน
ยิงกูไม่ได้เกิด
เอาดันมา
เฮ้ยมันเกิดเกิดละ
อืม
ปั๊บไปเถอะยัง
ใช่ละ
จับจับ
อีกเกมนึงน่ะ
จิ๊บจิ๊บ
หรืออยากเจอโคโนเจ็ดวะ
ยังไม่มี damage เลย <laughs> เออ
อยากเจอโคโนเจ็ดวะ
เจ็บเหรอ
ตีเถอะตีเลยตีเลยตีเลย
เดี๋ยวกูช่วยเราไป
โอ้ยเหี้ยนั้นหนาชีวิตเนี้ย
เตะไปสี่แล้วอะเออ
เออเตะก็คือระบายแล้ว
ยืดอกอัพแล้วแหละ
เออยึดอกพกถุง
ไม่
อะ
โอ้โหมาเพียบเลย
ไอ้มันลูกกระจอกนี่ว่ะลูกกระจอกเซราฟ
อันนี้อันนี้ไม่บิดแต่ว่าปิดโอเวอร์ได้
อืมลูกกระจอกเซราฟแต่ตีสิบสามนะเว้ย
ชิปได้เก่ง
โหดร้าย
สิบสามก่อน
ตอนนี้ชาร์จเกตอยู่ไม่ได้บิดมาก
อ้าวทำไมไม่ไม่ไม่เอาเลยวะ เข้ามา
แต่ชาร์จติดเกอร์เข้าโซบอยมัน
อ่าพลัง
นั่นแหละที่กูตียี่สิบสาม
อ่ายี่สิบสามใช่ไหม สามได้ด้วย ยี่สิบสามเดี๋ยวนะอันนี้ยี่สิบ
โอ้ยจังหวะ
ยี่สิบสามขอสองได้แล้วกัน
ไอจังหวะนั่นอะสามที น่วมเลย
โอเวอร์ทิกเกอร์
ดับเบิลคีย์อะเอองอมเลย
อืม เดี๋ยวนะ
ถ้ากับร้อยล้านฝั่งนี้ก็เข้าอยู่ดีใช่ไหม
อืมก็คือแกจะให้ร้อยล้านเอ๊ะเดี๋ยวไอ้นี่มันนี่เท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามแล้วคูณสองเป็น
ตัวตัวต้นมันยี่ตัวต้นมันสิบสามถูกไหม
ที่เกี่ยวมันไม่มีอะไรน่าเล่นนะ
มันแต่มันยี่สิบสามพี่
มันมันบวก อ๋ออ๋อใช่ยี่สิบสามดีกว่าเออ
สีเขียวมีนอ
ยี่สิบสามถูกแล้วถูกแล้ว
เขาดีไงแต่ว่า
งั้นก็ ร้อยล้านฝั่งนี้ก็ได้ก็ยังเข้าอยู่ดี
อ่าเขายังเข้าอยู่ดีใช่
ไม่ไม่
ไอ้ตัวหนึ่ง
ถึงมีก็ไม่เอา
อืม
เอาดี
อีกใบหนึ่งนะ
อืม
เด็กตีสี่แบบสามใบ
อีกใบที่สอง
อืม
ไหม
อืมลุกลุกโทเค็นได้ด้วย
อีกใบหนึ่ง
ไม่มี
โอเคอันนี้โดนสอง damage หนึ่ง สองโอ้โหเฮียเขาเจ็ด
ร้อยล้าน
เจ็ดคู่เลย
เอา
ได้ร้านสองที่
หรือซีโอมาสาม
อืม
รอ
ผ่านแล้ว
มันจะเป็นซีโอเราต้องพยายาม
เดินดอก
โอเวอร์ออกแล้ว
เราพยายามแบบหนึ่งมัน
โอ้เขาออกแต่ไม่ไรจบแล้วมันไม่มีอีกแล้ว <laughs> อ่าตอนนี้ต้องทิ้งก่อน
เฮ้ยมันมีเหตุการณ์ที่มันไม่ต้อง
โตเราไม่มีแล้วงานจีจี้บายบาย
ได้
สไตล์เจเนเรชั่น
คือ
ยัง
มันไม่ต้องมีว่าอะไร
เซเทคก่อน
ไปเจอไปเจอ
เขี่ยออกไปสองใบเห็นเปล่าดีนะเหลืออีกใบหนึ่ง
ไม่เหลือไอ้นี่ก็อยู่บนมือทิ้งเอามาอีกนี่ขึ้นมือได้
ไม่มันมันได้มันต้องเอาใช้โซได้ฟรีไง
เก็บกลับบ้านมึงกูบอกเลย
อืม
อุกบาต อุกบาต
นี่ตกทีละสองใบเลยสัตว์
กูให้โอกาสมึงแล้ว
หลอนอ่ะ
มึงแล้ว
ไหนอันนี้บอกหาผ่านค้างไว้ก่อน
ไม่เป็นไรบวกไปเถอะไม่เป็นไร <laughs> ตัวนั้นอ่ะ ไม่จีอยู่แล้ว
ไม่คิดจะตีไหนเหรอ
ไม่มี ยิงอย่างเดียวไม่จีหรอก
ไปเคลียร์เตะเลย
นะถ่ายรูปก่อนมั้ง
เตะเตะแม่กูคอมาใหม่ได้อะ
โอ้
ตามประการ
อ่ะสไปโด เฟสไรเดอร์ เตรียมเตรียมเอามาหงายก่อน อ่า เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
โอ้ยลมหนาวไม่เห็นหนาวเลย
ก็หนาวหนาวหนาวฝน อืม นะมันต้องเตะ
ไปละ
เซฟแล้วอ่ะเปลี่ยนเลย
เอ้ยเอาไงอ่าน่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยหนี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 แพ้แล้วหนีด้วย
ตอนนี้ไม่มีโซแล้วหมด
ไอ้สัตว์เอ้ยกูต้องแล้วผิด
เอาเหรอ
อืม
อันนี้อันนี้ตัดไปกองนี่หว่า
เราเราเจอแล้วไงเผื่อโอโอยังเจอเกียร์แค่ตาเดียวไงอ่ะโอลองเจอเพิ่ม
ถ้ากลับได้กองแล้วกลายเป็นเกณฑ์หนึ่งไง
แล้วอันนี้ก็เตะเตะขึ้นไปเกียร์สอง
เออโอเจอเพิ่ม
ตีปุ๊บเตะ
เดี๋ยว
เตะได้บีได้นี้
ถ้าเบื่อเกียร์ค่อยเรียกเรา
โอเคได้อยู่
เบื่อแล้ว
แล้วก็เตะอันนี้
เดี๋ยวกูเล่นมาเตียนให้ก็ได้
กลายเป็นโน้น
เบื่อเบื่อแล้วเหมือนกัน
อืม
เบื่อมาเทสแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่มึงกูก็เบื่อ
มานี่ไปนี่ไปนู่น มานี่ไปนู่น ถ้าหมดเอานี่มา ไม่เกี่ยว อ่ะ เอามา
หรือว่ากูแค่มีต้องฮีโร่
ให้เลย
ไม่เห็นตำรวจ
เอามาเอามา
ฮีโร่แบบไม่ค่อยไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะ จะตีแล้ว
ไม่รู้
สิบห้าก่อน
แต่ก็นั่ง
ตีแวน
เดี๋ยวค่อยไปนั่งดู ข้าคือ
ถ้าใช้ทิกมันจะกลับเบาลงเยอะเลยนะ
หืม
อาจจะคิกกัดเบาลง
อ่ะอ่ะดิอาจารย์คีก็ห้า damage
นั่นแหละปัญหากู
ก็แค่ลดฮิว
เอาปล่อยก่อนหรือเปล่าวะ
เอาเอาไงเรื่องเอา
ถ้าได้ร้อยล้านมันก็ตายอยู่ดีนะ
อ่าเดี๋ยวดิ มี พี จี อยู่แล้วรู้แต่เมื่อกี้ทิ้งแล้วสองใบอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไอ้เหี้ยมาเขาเขาดันมาทำไมวะ
โอ้โหทำไมอ่ะ คนอ๋อแกแกเลยใช้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะสมหน้ามือ <laughs> ก็อยู่แล้วมัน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 เหลือ
ตัวเดิมไอ้เด็กเป็ด
เด็กเบียวนะฮะไม่ให้เด็กเป็ดเด็กเบี้ยวกูเบี้ยวกูไม่เป็ด
ทำตัวเหมือนเก่ง
ก็มันเก่ง
เออก็คือสมมติเบียวสมมติจะไม่เก่งไง
เด็กเบียวไม่ให้เด็กเก่ง
ชาร์จหนึ่ง
ชาร์จหนึ่ง
ตัดโอเวอร์
แล้วหนีแล้ว
จะจบว่ะ
จบอีกแล้ว
แล้ว
อืม แล้วเดี๋ยวต้องแปลง ให้เป็นเพิ่มเพิ่มเก
เติมเตะ
เป็นเราต้องหนีไม่เอาดี
รดใช่ไหม เตะเพิ่มเกรด นะตอนนี้ยังไม่หงาย จะเตะเพิ่มเกรดนะถ้าเตะเพิ่มเกรดก็แปลงไปเกรดสามได้นี่หว่า <laughs> เออคิวคิดวิธีดีๆออก งั้นเขาตีก่อนเลย
สบายใจ
อันนี้ตีสิบแปด
นี่ของของนี่ ดูก็รู้ว่าเล่นไอ้นี่โอเวอร์ลอด
ไปก่อน ไอ้เหี้ยไม่ตกจริงด้วย
อ่ะ
กูกูเอามาให้
คิดแล้ว
เตะเกรดสอง
พีจีมีครบอะ
เนี่ยดูก็รู้โอเวอร์ลอด
ตอนไหนตอนไหนตี
นี่ไงเดี๋ยว
เด็ก
เอาตี
นี่ไงเดี๋ยวเตะ
โอเวอร์ลอด
เอาตีนะ
เกรดสองแล้วก็หงายแดมเคาน์เตอร์บาร์
บ้านหนึ่ง ไอ้บ้าของหมดแล้วเว้ย
ไอสลีปเด็กกับของ
เอ้าเพิ่งมีสามเดี๋ยวก็มีอีก
อ๋อไม่เหมือนกันด้วยแค่มันแค่
คนละภาคคนละภาคคนละภาค
กูเช็คเช็คก็ได้สองทิก มันไม่ได้อยู่ไหมวะเนี่ย
ไม่รู้กาดเอาเองแล้วกัน
ดูก็รู้ไง
พี จี อ่ะมา
โอ้โหหน่อย
โอเวอร์ลอด
เนี่ยกูว่าไม่อยู่กูว่าตายตรงนี้ว่ะ
เฮ้ยถ้าแกทิ้ง พี จีไปสองใบแล้วแกไม่
เล่นชาโดเล่นยูเบอร์
พีจีไปไงเหรอ
เล่นโทเค็นเล่นโทเค็น
มือมันน่าคลิปขนาดนั้นเลย
เออมัน
โอ้ย
อ่ะ
เราเราดันกูฟูอาร์ตทุกร่าง
ดีแล้วตอนนี้พลังมันสองหมื่นแปดบวกบวกหมื่นสามก็เป็นสี่หมื่นหนึ่งบวกอีกห้าพันเอ้ยไม่ใช่เออบวกอีกห้าพันก็เป็นสี่หก
ร่างอวตารกู อาจารย์เรา
ลองดูเลย
จีจี
ก็มีอยู่แล้วเห็นเปล่าบอกแล้วยังไงก็ต้อง พี จี อ่ะเช็คกันนะ
เดี๋ยวซี อี โอกูจะเปลี่ยนร่างเลย
หนึ่ง สองไอ้แค่นี้เยอะจังวะ <laughs> สามอ่ะฮิวฮิวไม่ได้งั้นเอาบวกพลังไป อ่ะตัวนี้จะกลายเป็นสองสาม
ไม่ต้องนับพี่ปล่อย
สามแปด
บ่อย <laughs> บ่อยก็ตาย
เออตายตรงนี้เลย
อ่ะ
ฮิว
เช็ค
ชี้
ตาย
เนี่ยมือไม่เนี่ย
<laughs> มือแม่งเยอะไอเนี่ย กูก็ว่ามันมีอะไรวะอ๋อจะมีเพียวไลท์อยู่ด้วยนึงโอเคเก็บไว้ก่อน
เนี่ยต้นเกมกูทำไงอะ ไอ้เหี้ยสามใบได้ขึ้นมากูเนี่ยกูเล่น
ก็นี่ไงถึงบอกว่าเริ่มหลังแล้วปุ๊บไอ้เหี้ยนี่ผูกวิ่งพวกเลย